นี่ก็บรรยากาศเช้าๆ ทางอีสานนะครับเนาะ เอาเบิ่งยามเช้าว่ามันสิหมานบ่ อันนี้ผมก็บ่รู้คือกัน แต่เมื่อคืนก็มีซูนอยู่ แต่มันสิเวิร์กบ่ เดี๋ยวผมจัดกล้องจักหน่อยก่อนนะ จัดกล้องจักหน่อยก่อน บรรยากาศเช้าๆ ทางอีสานบ้านเฮา โอ้ คลองไหม ยอดขวยเด้อพี่น้อง แล้วกันบรรยากาศเช้าๆ โอ้ย ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น ไป ย่างกันเลย ย่างมาหมุนๆ อยู่นี่เนาะ บ่ ไป ว่าสิย่างต่อ มาทางนี้ เราบ่ได้สนนะครับ บนห้างแล้วเราก็เหยียบคลอง แล้วเราก็ถึงโฟม ไป ทางนี้ ยังบ่ บ่มีหยัง เราก็ย่างต่อเลยครับบาดนี้ อันนี้ยังบ่ มันก็สิสั้นๆ นะครับคลิป โอ้ย มื้อคืนมาคือบ่ถืกวะ ยามมื้อเช้ามันคือเป๋แท้ โอ้ย บ่มีหยังเด้อพวกนี้ แหวนเดือดเดือดอยู่ มันก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยว โอ้ นี่หลังหนึ่ง หลังหนึ่งนี่ ผมเหยียบ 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 หลังนี้คือว่า โอ้ บ่มีหยัง มันซีรีอยู่ ไปเลยกันนะ ใส่ เอาลวดใส่หลัก แล้วก็ย่างต่อ โอ้ มีหยังวะ โอ้ย เงียบกริบเลย บ่มีหยัง นี่นะ เงียบกริบ บ่มีหยัง แล้วก็ย่างต่อเลยไป เอาหมอนี่ใส่หลักก่อน มีหยังวะนี่ อันนี้เบิ่งนี่ บ่มีหยังเด้อพี่น้อง ไป เราก็ย่างต่อกันเลย มันสิเวิร์กบ่ พู้น หาอยู่ทางพู้น ไปหาทางพู้น คือบ่ นี่หลัง นี่หลังหนึ่ง บ่มีหยัง พู้น เขาว่าทันได้เกี่ยวนะครับ ใกล้แล้วล่ะ หลังหนึ่ง อันนี้ก็งามอยู่เด้ โอ้ย ทางมัน ทางข้ามคันแทพี่น้อง แต่ว่าเขามาเสียบใส่หลัก บ่เวิร์กเว้ย เอามาจับสลักมันบ่เวิร์กครับ อันนี้คลองข้ามทางคันแททางนี้ เปลี่ยนครับ เนี่ย นี่ บ่มีหยัง เบิ่งเด้อ อีกสองสามหลัง แต่ก็บ่มีหยังนะครับ มิดซีรีส์ อันนี้เด้ อันนี้ โอ้ นี่ ฮูมันอยู่นี่ นี่โขงมัน งามคัก แต่ก็บ่ออก คือทรงสิบ่ออกนี่แหละ นี่ เดี๋ยวผมเอานี่ใส่นี่กันเด้อ เบิ่งพี้ แต่มันคือบ่ออก อันนี้ผมก็บ่รู้คือกัน เดี๋ยวผมดึงหลักบ่วงขึ้นกันเด้อ แต่มันสิเวิร์กบ่เด้อซั่นเด้ อันนี้หลังหนึ่ง บ่มีหยังครับ มิด มิดเลย เอานี่เด้ อันนี้ก็เงียบกิ๊บ บ่มีหยัง ไป ย่างต่อบาดนี้ อันนี้สิเบิดแล้วมั้ง เฮาก็ย่างต่อนะครับ เฮาก็ย่างต่อชิวๆ เลย มันสิย่างไปแล้วแบบ ดิ้นควกๆๆ อยู่เนาะ มันสิแบบโอเคอยู่เด้ข้อยว่า อู้ ฝนใหม่ๆ เลย ดู ดู โห แดงๆ เลย แบบใหม่ๆ เลยอะ แบบจู้ๆ อะ นี่หลังหนึ่งไม่เห็นมีอะไรนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันเลยไป เราเดินต่อเรื่อยๆ นะครับ ว่ามันจะมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า ก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับนี่ คลองก็งามอยู่นะ มันคือบ่แล่นฮะ นี่ผมก็สงสัยกันนะครับ เบิ่งบ่วงผม สิเวิร์กบ่ ย่างต่อเลยครับ อันนี้ก็มิดซีรีส์อยู่ บ่มีหยังครับ หลังนี้ โอ้ย ข้างป่าอ้อย เรื่องนี้มัน ยามยามกับยามเจ็บมันก็สิแตกต่างกันจักหน่อย สภาพตอนเช้าผมก็ประมาณนี้นะครับ สภาพตอนเช้าผมก็สิหน้าประมาณนี้ นี่ เห็นบ่ หน้าลาวๆ ดอก ยังไง ไป เดี๋ยวเอาไปต่อกันเลยไป ไป ย่างต่อเลย ผมก็ได้เก็บโฟมไว้ ไว้จะใส่อีกรอบหนึ่ง กล้องผมมันก็หมุนเองนะครับบาดนี้ ก็อยากเห็นหน้าผมสักที ไป นั่นหันมาอีกแล้ว กล้องฮ้าง เอ๊ะ มันขึ้นจะได้บ่นี่ฮ้างนี่ ยังส่งอยู่นี่ ไป มาแบบนี้แล้ว อันนี้บ่มีหยังเลยผม บางทีผมว่ามันสิเป็นตะคือนี่ บ่มีหยัง เดี๋ยวผมขอเอาบ่วงที่ผมถือนี่ใส่ในถุงพายผมก็ได้ ไปถุงพายผม ขออนุญาตจะเข้าด้วย ไป เราก็ต่อกันเลย อันนี้ข้างป่าอ้อยให้นะครับผม ว่าข้างป่าอ้อย ผมว่ายามถืกหนูมันโตใหญ่ดอกว่า ผมก็เลยได้มาห้างนี้ ห้างข้างป่าอ้อย จ้ะ ยุงก็หลายเด้ครับ ยามมื้อเช้า ไป เราก็ย่างต่อ ย่างต่อ ไป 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 ทางหน้าอีกสองสามหลังครับนี่ แล้วมันก็สิไปฮอดหม่อง นี่ นี่ ไปว่าคลองงามอยู่เด้หม่องนี้ แต่ก็บ่มีหยังนะครับ คลองงามซื่อๆ บ่มีหยัง เอาผมเอาบ่วงมาก่อน นี่ เห็นบ่นี่ บ่มีหยัง นี่แบบกิ๊บ เดี๋ยวผมเก็บบ่วงก่อนเด้อ ไป เราก็ต่อกันเลย เดี๋ยวผมขอดึงไม้กัน เอาไว้จะใส่อีก เพราะมันใส่ประโยชน์ได้อีกอยู่ นี่ อันหนึ่ง นี่ ขาดซะเนาะ นะครับ หม่องนี้ ใส่หน้าหม่องนี้ เอาหม่องนี้ใส่ เอานี่ เดี๋ยวขอดึงกัน อันนี้ก็บ่มีหยังนะครับ อันนี้เงียบกริบอยู่ในข้างป่าอ้อย โอ้ย หุ่นอยู่ในป่าอ้อย มันจะมีหนูอยู่ เดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดคลิปยิงเด้ คลิปยิงหนู แบบยิงหนูอ่ะ แล้วมัน มึงนี่มันขึ้นซุ่นนะครับ ผมนี่ นี่เป็นเลิกๆ หม่องนี้ ตื่นเช้ามาก็บ่มีหยังครับ ตื่นเช้ามา มันต้องสิตื่นครับ ผมว่า สิตื่น อยู่หลังหนึ่งแถวๆ นี้แหละครับ นี่ พอแล้ว นี่ครับ นี่อีกหลังหนึ่ง บ่มีหยังครับ นี่ เฮ้ย บ่มีหยังครับ ไป ผมเก็บเฮากันย่างต่อ คือบ่มีหยังเนาะบาดนี้ นี่มันหยังนี่ อ๋อ นี่หลังหนึ่ง มีหยังบ่ บ่มีหยังคือกัน หลังนี้ มันดู มันเบิ่ง โอ้ ดูนะครับ ว่าก็จะอีกเยอะแยะอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปรอลุ้นเอา อีกประมาณ 17 18 หลังนะครับ ตรงนู้นอ่ะ น่าจะเยอะที่สุดแล้วแหละ เดี๋ยวนี้มันเป็นคลองประมาณว่าแบบ เออ หน้ารูเลยอย่างงี้ ก็ไม่น่าเวิร์กเท่าไหร่ เพราะว่าข้าวก็ยังไม่ได้เกี่ยว ดูดิ อีกหลังหนึ่งก็อยู่แถวๆ นี้นะครับ นี่ครับ อีกหลังหนึ่งตรงนี้ หลังนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรเหมือนกันครับ ทำกลมขนาดนี้นะ เชียวจิบเลย คอมันก็จะเข้ารูพอดีแล้วปั๊บ ผมเก็บโฟมไว้นะครับ เอาไว้ใช้อีกหลายๆ รอบ ตัวนี้ก็อีกสองหลังนะครับ ตัวนี้ นี่หลังหนึ่ง แล้วนี่อีกหลังหนึ่ง ถ้าสงสัยนะครับว่าทำไมผมใส่ถุงมือข้างเดียว ก็ตามนั้นแหละครับ เอาไว้จับหนูเฉยๆ ตรงนี้อีกหลังหนึ่งนะครับ นี่เจอแล้ว เดี๋ยวผมเก็บไม้ก่อน ดึงไม้ออกก่อนเด้อ นี่ครับ ผมก็เก็บไม้ไว้ บ่วงผมก็ยังไม่ได้ดึงเลย ผมลืมครับ ผมก็มาก็เดินต่อเลยครับ เอากันย่างต่อเลยครับ บ่า อยู่ทางหน้านี่ก็หลายอยู่เด้ครับ ทางหน้า คือแบบว่าหม่องนี้ผมห่างกาตายเลยนะ เบิ่งขาวแบบ ผมห่างกาตายเลยหม่องนี้เอาแบบถ้ามันแล่นก็คือ เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอา บ่วงใส่ถุงผ้าผมไปเลย ข้าวกัน ไป ก็ย่างต่อเลย เราดึงโฟมก่อน รอบนี้เราดึงโฟมก่อน เราจับบ่วงเราย่างต่อแล้ว บ่วงอยู่หลังนี่อยู่ไสฮึ ผมปักใส่มา อันนี้ผมพอละนี่ มันจะคือวะเนาะ เจ็ดไปหลัง มา ย่างต่อเลย ใส่เข้ามัน อ๋ออยู่นี่ก็อยู่หน้าหูเลยครับมันนี่ ไป นี่เนาะบ่มีหยังนี่ เหยียบกิ๊บ นี่ไหม เอ้ยนี่ไหม ค่อยมันแหลนลงมันนี่ไหม บ้า บ่มีหยังวันนี้ก็แมงมุมนะครับ กูไม่อยากเป็นสไปเดอร์แมนนะครับ ไม่ต้องมาตอดนะครับ นี่ดูกัน ไม่อยากสิปาก ผ้าก็ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ มีอีกหลังนึงนะครับไม่เห็นมีอะไรนะครับ ก็คือมันจะได้หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับ คือแบบไม่ซูนเลยนะครับ บ้านผมเรียกซูนนะครับโอ้นี่ขุดใหม่ๆเลยนะครับคือเมื่อคืนไม่ขุดนะตื่นเช้ามาขุดนะครับ นี่ผมดึงไม้ก่อน นี่ครับ ขุดวิ่งลงสองทางนะครับฝั่งนู้นทางนึงแล้วก็ฝั่งนี้ทางนึงนะ ผมดึงบ่วงก่อน ทางนี้ก็ ไม่เห็นบ่วงนะครับ อ้าว ก็คือตกลงบ่วงไม่เจอนะครับ หลังนี้ อันนี้สาระเลยนะครับไม่เห็นบ่วงนะครับ นี่คือไม่เห็นบ่วงนะครับ อันนี้คือสาระเลยนะครับไม่บ่วงไม่เห็นนะครับ ใส่หน้าไป โอ้นี่เจอแล้วครับเจอบ่วงแล้วครับ น่าจะขาดครับโอ้เรียบร้อยครับผม มาแล้วครับเรียบร้อยครับ ว้า ตายค่าบ่วงเลยบาทเนี่ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย นี่นะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้บ่วงนะครับนี่ ตกลงมาจากคันแทนาเหมือนเมื่อคืนผมตกนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ตายคาบ่วงนะครับ นี่นะ ขออนุญาตดึงจากคาวนะครับ เรียบร้อย ก็ตัวใหญ่นะครับ ดู มันไม่ใช่การทรมานสัตว์นะ คือมันเป็นอาหารของคนอีสานนะครับ หนูนา ของคนอีสานก็เรียกหนูนาครับ แต่ถ้าคนกรุงเทพเขาก็เรียกหนูปากแดงครับ ราคาก็จะต่างกันนิดนึง ราคาหนูอีสานก็ตัวไม่แพงครับ ตัวละ 70-80 ครับ แต่ถ้าหนูกรุงเทพนี้ก็จะราคาสูงหน่อยครับ แต่ถ้าหนูตัวใหญ่หน่อยก็ราคาก็จะสูงหน่อย ราคาก็จะประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ครับ หนูกรุงเทพก็เรียบร้อยครับ ไม่รอด ไม่รอด ไม่รอดครับ ไม่รอด ไป เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะจากคาวก่อนนะครับ ขออนุญาตวางตรงนี้นะครับ น่าจะเห็นผมอยู่มั้งครับนี่ นี่ เรียบร้อยนะครับ ผมขออนุญาตปลดก่อนนะครับ ปลดหนูจากคาวก่อนนะ ก็เรียบร้อย แต้มหนึ่ง โอ้ เมื่อคืนไม่มีนะครับ เมื่อคืนตรงนี้ไม่มีนะ เอา ขออนุญาตเอาใส่ถุงก่อน น่าติดตอนดึกๆเลยครับ น่าจะช่วงดึกๆเลย เพราะว่าแข็งแล้ว หายไปเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นชุดทหารพรานนะ ผมเคยเป็นทหารพรานมาก่อน ผมก็เคยเป็นทหารพรานมาก่อน รบจากชายแดนใต้ ธรรมดาครับ เรียบร้อย ผมก็เอานี้ใส่ไว้ตรงนี้ก่อน หลังนี้หลังติดหนูนะครับ นี่หลังติดหนู ลวดก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับ แต่เราก็จะเจียวไว้นะครับ อะไรที่โดนหนูลองผมจะทำไว้อย่างนี้นะ ผมเศษไปอย่างนี้นะครับ มันถึงหนูแล้ว ไป เข้าไปต่อกันเลย ไปเลยไป ผมถือกล่องผู้เดียวนะครับ มันก็เลยประมาณนี้ หลังนี้อยู่ไส นี่ครับ บ่มีหยังหลังนี้ มิดครับ ถืก สิถืกแต่เมื่อคืนครับ มันก็เลยเงียบ ผมก็ว่าอยู่ ถ้าโดนหนูตัวเป็นๆก็ ผมว่าน่าจะมันอยู่นะ แบบมันดิ้นอยู่ควกควกควกอย่างเงี้ย แล้วก็มาดูหลังนี้กันนะครับ อันนี้ห้างไหนวะ เดี๋ยวผมหาก่อน อ๋อ นี่เจอแล้วครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับ แล้วก็ย่างต่อกันเลยนะครับ เผื่อมันมีโตนะครับ เผื่อมีโตอีกนะครับ ตรงนี้ปั๊บไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ดึงไม้ ก็เก็บไว้ แล้วก็ดึงบ่วงออกมา อีกสองสามหลังครับข้างหน้า อีกสี่หลังครับ อีกสี่หลัง อีกสี่หมาย ที่มัน ครับ ดึงไม้ปุ๊บ โอ้ นู่นครับ โอ้ ดูมัน แต่มาอยู่ตรงนี้ครับ ไม่เห็นมีอะไรครับ เงียบกริบเลยครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ย อันนี้มันเป็นรูเข้า เป็นรูเข้า ถ้าไม่โดนก็ไม่มีอะไรนะ หลังนึงอยู่ไหน เรามาอีกหลังนึงก่อนนะครับ อีกหลังนึงอยู่ไหนครับคนดู เฮ้ย หลังนี้สาระเลย หาไม่เจอ อ๋อ เจอแล้ว ก็เรียกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรก ที่ไหนได้ แม่งหาไม่เจอนะฮะ เสร็จละ อ้าว โอ้นี่ พอละ ก็อยู่หม่องนี่นะครับ โอ้ ก็ศูนย์ เอ้ย ไม่ศูนย์ครับ ไม่ศูนย์ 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 ผมก็เรียกว่าศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมดึงหมายนะครับ ปั๊บ ดึงหมาย หลังนี้อยู่ไหนครับ หลังนี้ อ๋อ หลังนี้ ก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับ หลังนี้ ก็เงียบอยู่ ดูนะครับ รู ดู ก็สุดคันแทแล้วนะครับ ก็จะอีกประมาณสามหลังนะครับ นี่ผมก็ไม่ อีกสองหลังพูดผิด ตรงนี้อีกสองหลังนะครับ นี่ ตรงนี้ ข้างคันแทนาคือกันนะครับ โอ้ย อันนี้โฟมขาดนะครับ ช่างมันนะครับ เราไม่เอาก็ได้นะครับ เดินต่อ หลังสุดท้ายและท้ายสุดครับผม จะได้อีกตัวหนึ่งหรือเปล่า ถ้าได้อีกตัวหนึ่งคือพีคมากนะครับ เพราะว่าหลังสุดท้ายแล้ว ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่ นี่ เดี๋ยวผมดึงไม้ ก็เดินไป <sighs> สุดท้ายก็สุดนะครับ ก็ตามนั้นครับไม่เห็นมีอะไรนะครับ ก็ชิลอยู่นะครับ ไป ก็ไม่เห็น สุดท้ายก็ได้หนึ่งตัวครับ นี่ ได้ตัวหนึ่ง นี่แหละ 30-40 หลังได้หนึ่งตัวก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่าไม่เสียหาย ก็ได้อยู่ เดี๋ยวรอไปดู EP หน้ากัน หากินแบบนี้ผมชอบนะ น่าจะหายาวๆ หาเป็น EP ไปยาวๆอย่างเงี้ย ผมว่าแม่งน่าจะโอเคอยู่อะ ผมชอบอย่างนี้ด้วย เกมก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เกมอะ เดี๋ยวเราไปรอชม EP หน้ากัน EP หน้าจะได้เยอะกว่าหนึ่งตัวหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ไป ก็ไป เดี๋ยวไปรอดู EP หน้าครับ ไว้เจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม